คือคลิปนี้นี่ก็คือจะเป็นอ่าคลิปที่ต้อนรับโต่ยกับลาว
สบายดี
แต่ก่อนนี้เราจะเป็นอันเฟอเฮือทุกคนอ่าถ้าภาพมืดๆจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อหลังจากที่กินข้าวปุ๊บเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งบ่าวจันเมืองมื่นตำกบ
บ่ฮักบ่สนบ่แคร์บ่ได้ใส่ใจแค่คนใจร้ายบ่ฮักกันจริงมาทิ้งมาปาหลอกลวงแล้วก็หายไปอย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปใส่ใจยกแก้วมาฉลองดีใจ Nobody ใครตะโกนในดังๆกูยังไม่ตาย
กราบสบายดีเนาะทุกทุกคนมื้อนี้ก็พบซาตีเนาะจากช่อง
เอาก่อนเนาะ
The Hero Lao มื้อนี้เราจะมากินเฟอเฮือเนาะทุกคนก็คือคลิปนี้นี่ก็คือจะเป็นอ่าคลิปที่ต้อนรับโต่ยกับลาว
สบายดี
มื้อนี้นี่โต่ยเพิ่นก็กลับลาวเนาะที่จริงกลับตั้งแต่บ้านนี้เนาะ
แม่นโอ้มือก่อนมือก่อน
อ่าที่จริงมันกลับมามื้อสองมื้อแล้วทุกคนแต่ว่าบ่ทันได้เจอกันหั้นน่ะแล้วมื้อนี้นี่พอดีได้มาเจอโต่ยเนาะเพิ่นอันพอดีมาหาอยู่เฮือนก็เลยพาเพิ่นมาเลี้ยงเฟอเฮือทุกคนแล้วก็จะมีอีกคนนึงเนาะที่มานำกันมื้อนี้ก็คือนี่เลย
สบายดี สมหมายเด้อบ่าวสวรรค์
<laughs> สมหมายบ่าวสวรรค์เด้อทุกคนอันเพิ่นมาอั่นเนื่องจากคลิปที่แล้วแหละคลิปที่แล้วที่ว่าเราจะไปเมืองเฟืองอะนะแล้วอันนี้ยังเป็นมื้อแลงมื้อเดียวกันอยู่แล้วเราก็เลยมาพากันมาออกมากินเฝอมื้อนี้แม่นมากินเฝอเฮือเนาะอยู่ที่หน้าสนามบินหน้าสนามบินนั่นวัดไตเด้อทุกคน
ปกติก็สิเห็นคลิปยังอยู่ฝั่งไทยอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้
วันนี้เด้อตอนที่กินข้าวแล้ว
คือสิเห็นคลิปอยู่ฝั่งลาวแล้วแหละ
พอดีอั่นมาแล้วก็มากินอยู่สนามบินวัดไตเนาะว่าร้านนี้นี่จะเป็นอันร้านอันเฝอเฮือแซ่บเนาะเคยพามดมากินเทื่อนึงแล้วมดก็เลยอั่น
หมดหมดหมดพามาพวกเจ้าพามา
ก็มดพามาเทื่อนึงเนาะแล้วเพิ่นมดว่า
เอาดีๆเคลียร์กันดีๆ
มดติดใจอะนะมดติดใจก็เลยต้องได้กลับมากินอีกเทื่อนึงอะนะ
ตกลงไผพามาบัดนี้
ทมิดมดอยากมดบอกค่อยค่อยพามาค่อยขับรถนี่เนาะร้านนี้ก็คือจะอยู่อั่นบ่อนไฟแดงบ่อนอันสนามบินเลยเด้อทุกคนอ่าไฟที่แมบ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 นี่เนาะจะเป็นอ่าไฟจากสี่แยกไฟแดงของอ่าสนามบินวัดไตแล้วก็
บ้านสีไข่
ไปยิ้มแย้มยิ้มแย้มพันได
นี่เนาะนี่นี่ไฟแดงอยู่บนนี้ทุกคนไฟแดงอยู่บนนี้แล้วก็ขี่มาประมาณห้าสิบเมตรเนาะจะเห็นร้านเฟอเฮือตัวนี้อยู่ที่อ่าขวามือเนาะทุกคนนี่ร้านนี้เพิ่นจะเขียนชื่อว่าร้านเฟอเฮือไฟแดงสีไข่เนาะทุกคน
น้ำตาลวะ
กันในเรื่องรู้สึกว่า
มื้อนี้จะพามานำกันหลายคนเลยมื้อนี้นี่ก็คือ
มีความรู้สึก
จะมีสมหมายต่อน้อยเนาะมดแล้วก็เล่นี่น้องสาวแล้วก็โต้ยมานำกัน
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
มื้อนี้ก็คือจะมานำกันแบบครอบครัวใหญ่หลายคนเลยมื้อนี้นะ
พูดเก่งขึ้นเยอะนะ
เก่งจนแบบบ่ให้คนอื่นเว้าเลยนะ
แต่ก่อนนี้เราจะเป็นอันเฟอเฮือทุกคนอ่าถ้าภาพมืดๆจังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อนี่เนาะจะเป็นเฟอเฮือที่อยู่ลาวเด้อทุกคนเฟอเฮืออยู่ลาวที่จริงสูตรมันก็มาแต่ประเทศไทยมาแต่อันนั้นแหละเฟอเฮือนี่นะ นี่เนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เป็นหยังเขาคือว่าเฟอเฮือ
เพราะแต่เก่าหันเฟอเฮือนเท่าที่เบิ่งประวัติอยู่ไทยก็คือ เขาเริ่มขายอยู่เฮือ
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นอันเฟอเนาะ เฮ็ดเป็นเฟอแล้วก็ขายอยู่เฮือก่อนทำอิฐน่ะ แต่ว่าสูตรมันที่ว่าเด่นๆก็คือ ใส่อันเลือดเข้าไปในอันน้ำซุป จะเฮ็ดให้น้ำซุปเข้มข้นน่ะนะ
อ๋อ เข้มขุ่นหรือเข้มข้น
เข้มข้น ภาษาไทยว่าเข้มข้น เดี๋ยวขออนุญาตปรุงแล้วก็กินก่อนเด้อทุกคน
ผมอนุญาต
อื้อหือ
เอาได้เข้มข้นบ่
เข้มข้น อื้อหือ
แซ่บอยู่ นี่ก็พอก็พ่อเขาเจอ
ขออีกก็ได้ อันนั้น สาว
ลวกให้เด้อ
สาว
ต่อทงงอกบ่ต่อ
ตอนนั้นกินอย่างมื้อนี้
ตอนลูกกินอย่างนี้นะ ต่อ
กินการ์ตูน
นี่กินอย่างเออดีดี ข้าวอย่างนี้
นี่เนาะมื้อนี้ตอนน้อยแม่นกินข้าวเปียกเด้อทุกคน
อ้าเส้นมันจะแซ่บแล้ว มาลองมึงดู
อะไรไม่เอา
นี่
กินมาเบิดอ่ะ
เส้นมันจะแซ่บ
แต่ว่าเส้นเส้นมันออกกันเส้นใหญ่ๆเหนียวๆเนาะคือเส้นนั้น มาจากหลวงพระบางเชียงขวางเนี่ยนะมันเป็นเส้นใหญ่ๆเหนียวๆนี่
พาใครสิ
เวลาต้มแล้วมันจะ อ่าน้ำน้ำซุปมันจะเหนียวๆแล้วก็แซ่บนะน้ำข้าวเปียกของที่โตที่ตัวน้อยกินน่ะนะ
เอาไหมต่อ
เขามีอันนี้ให้พวก
ฮะ
มีหยังอันนี้เขาเอิ้น
อ่ามะเขือดอง
เดี๋ยว แซ่บ
มากกว่า
เขากินตอนใด
เอาอีกบ่ ฮะ
เขากินตอนใด
กินตอนไหนจิวะ
ผสมใส่นี่เลยบ่หรือว่าจั่ง
แม่น หรือว่าจะเอาคุยกับพี่กินก็ได้ เอาคุยกับพี่กินก็ได้หรือว่าเอาใส่นี่เลยก็ได้แต่ส่วนหลายกูมักเอาใส่หลายกว่า
มันอยากเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ
แม่น
มากินเท่าไหร่เขาว่ามาซอดว่าฮอตพี่
มิดเปอยู่ข้างเฮือนเด้เขามากินแล้วเขาบอก
สองแสนห้าสิบสองพันเอาแสนห้าเลยก็ได้
อ๋อโอเคขอบใจ
ใจ
ถ่ายตอนเรา
ลืมบ่ถามติ
ไม่หยัง
เบิดเท่าใด
ทำอีก <coughs> ทำอีกเขาเจ้าคือว่ามันอันเขาเอากินกล้วยน้อยแล้วเขาเจ้าไล่บ่ถูกแล้วบัดนี้อันอืมเขาเจ้ามาไล่ใหม่ทำอีกก็เขากำลังสิแล่นแล้วได้แต่เขาเจ้ามาไวโพดก็แล่นบ่ทัน <laughs> อ่ารวมทั้งหมดเป็นถูกอยู่แสนห้าสิบสองพัน
เคยดึงอะไร
อ่าถ้วยหนึ่งยี่สิบห้าพันกีบห้าสิบบาทถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทอืมแสนยี่สิบห้าพันเอ้ยแสนห้าสิบห้าพันเนาะไม่ละแต่ว่าเขาเจ้าเอาแต่แสนห้าสิบพัน
ครับ
อ๋อ
อ้าว
แซ่บอยู่เนาะทุกคนเนาะเกือบหมดเนาะ
สภาพ
ไป
ถือว่าน้ำซุปเกือบบ่เหลือเนาะ
สภาพเกือบหมดเนาะ
เกือบหมดเป็นบ่
แม่นแซ่บอยู่แซ่บอยู่
น้ำซุปเกือบบ่เหลือทุกคนเอ้ยโอเคกินแล้วหรอกกลับเลยตีบัดนี้บัด
โดยคาเบียร์ไป
โดยข้าวเบียร์เนาะโอเคกลับเลย
ไป
หลังจากที่กินอิ่มแล้วเนาะทุกคนก็จะขี่รถกลับเฮือนมานี่นะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเลยเด้อ
อ่าและตอนนี้เนาะทุกคนเขาก็ออกจากฮ้านเฝอเฮือมาแล้วเนาะอ่าทางที่เขากำลังจะกลับบ้านนี่กะพอดีกายสนามบินสนามบินวัดไตก็คือสนามบินของประเทศลาวของเราแหละทุกคนอะหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วเนาะแต่ว่าส่วนหลาย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเด้อแต่ว่ามื้อนี้เขาคือสิบ่ได้เข้าไปเนาะ <laughs> มีแต่มีแต่ถ่ายให้เบิ่งจังซี่เอาไว้มื้อหน้าเนาะถ้าหากว่ามีโอกาสได้ไปไทยสิครอบครัวของเราได้อันอ่ามีโอกาสที่จะได้ไปลิ้นไทยคันเฮาอันได้ขี่ยนต์นี่ก็อาจสิได้อันถ่ายมีคลิปมีหยังให้อันทุกคนเบิ่งเนาะ
ไปไทยก็สิบ่ได้ไปขี่รถเมล์อั่นขี่ไปซะ
บ่แล้วบ่ขี่แล้วรถมีขี่ยนต์แล้วอ้ายขี่ยนต์ไปลงหนองคายดิทุย
เอิ้นนะเอิ้นนะ เพื่ออ่าแล้วเนาะตอนนี้เฮากลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคน นี่เนาะไอ้ต่อมันก็อิ่มเนาะนอนเทิงเลยตอนนี้นอนเทิงแบบฟูแฮงแล้วก็เบิ่งการ์ตูนพร้อมหมดก็ฟูแฮงแล้วก็หลังจากที่กินข้าวปุ๊บเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งบ่าวจันเมืองมื่นตำกบ เนาะเวลาว่างของเพิ่นเนาะกิจกรรมปกติอ่าประจำวันของเพิ่นเนาะ
เบิ่งบ่
อ่าตอนนอนแต่เทื่อก็ได้เบิ่งพ่อค้ารอก่อนแล้วก็เบิ่งอันบ่าวจันเมืองมื่นให้เบิ่งบ่าวจันเมืองมื่นแสดงเนาะแต่ละมื้อแต่ละมื้อเพิ่นเป็นเอฟ
บอกจันเมืองเมือง
ซี ของบ่าวจันเมืองมื่นเนาะ
อ๋อ
บ่จันนี่เด้
เอ
<laughs>
อ เอฟ ซี
นี่ก็กลับมาเรือนเมิดทุกคนล่ะนี่สมหมายตัวก็เฮ็ดเวียกแล้วเนาะทุกคนคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเพราะว่าอ่าอิ่มแล้วนะไปกินมาอิ่มแล้วก็กลับมาก็จะได้พักผ่อนแล้วก็เตรียมเครื่องที่จะไปเมืองเฟืองในมื้ออื่นอีกนะจักหน่อยก็จะได้เตรียมเครื่องเตรียมของเมิดทุกอย่างแล้วก็มื้ออื่นได้ตื่นแต่เช้าเนาะก็ขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The Hero Lao เด้อทุกคนบ๊ายบายตอนน้อยบ๊ายบายแน่บ๊ายบายบ๊ายบายสมัยบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย